ต้องรอข้าม ไม่ต้อง อ่ะทำไมไป ว่าเขาเนี่ย นี่ไงใหญ่โอ้ยป๊อก
เอ้า
ขาด
เฮีย
แม่งพุ่งมากัดจากตรงนู้นเลย
หลุด หลุดไม่ได้ขาด
พุ่งมากัดจากตรงนู้น
เออ
ไอ้ป๊อกเห็นลายแล้ว
ไอ้ป๊อก แต่ซ้ายโลกว่าน่ะ
เนี่ยขึ้นจากใต้น้ำมาเลย
พี่อย่าพัน
ฮะ
อย่าพันตัวเองไง
เอาไอ้เหี้ย
ไม่ได้ดูอะไรเลย
เป็น
ว่าจะโดนแล้วเนี่ย
น่าจวดหาย อุ้ย
น่ามีไซส์เนี่ย
ดูดเบาๆหางหายขา
น่ามีไซส์เนี่ย ลองตีไม้นี้ โดนเบ็ดมาเลย
ไม่โดนโดน นี่ไง นี่ไง ใหญ่ว่ะ เหี้ยกัดเบาๆมีไซส์เว้ย
เอาเหี้ยบินไปแล้ว
โอ้โหหลุดพอดี
โอ้ย
เฮียหลุดพอดีสัส
ยังอยู่
โอ้หลุดพอดีเลย เออ
ไอ้เหี้ย
หลุดพอดีเลยโอ้โหดีนะเฮีย
เขาสวิงเฉย
ฟุกยั่ว
โอ้โห กัดเบาๆนึกว่าไซส์ป๊อก
เข้าสวิงเฉยเลย คิดว่าไม่
ที่ไหนได้ไซส์ 2โอ้โห
คิดว่าออกแล้ว
ดุด้วย จังหวะหลุดแม่งเข้าสวิงก็ดี
โคตร
<laughs> เกือบแล้วสัตว์เอ้ย
ผมก็เห็นสวิงเบาๆเอาแล้วไม่อยู่
เออ
อีกก็ไม่อยู่ไงก็ไม่อยู่
กูก็ลุ้นไอ้เหี้ยเข้าเปล่าวะไอ้เหี้ย
คันเอาไว้ทางไหนดีเนี่ย
เออเอา
พี่วิถอดเหยื่อออกแล้ว ดึงสองท่อนไหม
เออ
ถ่ายรูปมานะ
หาลูก
แม่งดูดว่าป๊อกนะ
อืม
พอเยอะออกมาเอ้าใหญ่นี่หว่า
เหี้ย
ดูในหน้ามีมากแม่ไม่มี
เฮ้ยอีซูไม่มีเนี่ย เผื่อมีตลอดเผื่อดงมีตลอดแนวเนี่ย
ล่องเรือมาหารัก สักคนรวยหรือจนให้ใจรักแน่ เจ็ดย่านน้ำและร้อยลำแคว สอดสายตาแล หาหญิงรักจริง หนึ่งนา พี่สมสารหารักบ้าน ไกล มีสาวใดให้ทานรักบ้าง รูปไม่สวยไม่รวย สตา เชื่อเถิดนา พี่นี้รักเดียวใจเดียว น้ำคู่เรือเสือยังคู่ป่า ดาวคู่ฟ้า หินผาคู่ภูเขาเขียว พี่เป็นหนุ่ม นอนกลุ่มแดเดียว ไรคู่เกี่ยวกอดเรือเว วา หนุ่มชาวเรือผิวเนื้อกราน ลม ทนระทมระทมน้อยนา